สลับกลับมาดู เรื่องนี้ฮะท่านผู้ชม ที่ชัยภูมิเมื่อวานนี้บ่าย 2:30 น.ตำรวจโรงพักเมืองชัยภูมิรับแจ้งเหตุชายคุ้มคลั่ง บุกเข้าไปจับตัวผู้อำนวยการกองคลังซึ่งเป็นภรรยาตัวเองนี่แหละเป็นตัวประกัน แล้วจับในห้องทำงานของผู้อำนวยการกองคลังของอบต.นาฝายเมืองชัยภูมิ ผู้กำกับโรงพักเมืองชัยภูมินำไปตรวจสอบ ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นตำรวจนะฮะ เป็นผู้บังคับหมู่กองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดชัยภูมิชื่อดาบตำรวจประวัติอายุ51ปี ภรรยาเนี่ยเป็นผู้อำนวยการกองคลังอบต.สามีเป็นตำรวจบุกเข้าไปจับตัวภรรยา ผู้อำนวยการกองคลังในห้องทำงานเลยท่านผู้ชม จุดเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่อบต.นาฝาย10 กว่าคน กำลังวิ่งหนีตายออกมาเลยบางคนถึงขนาดปีนหน้าต่างบางคนวิ่งลงบันไดจากชั้น2ลงมาอยู่นอกสำนักงาน ให้ข้อมูลกับตำรวจแบบละลับละลักว่าผู้ก่อเหตุเป็นดาบตำรวจนะ
ขับรถกระบะเข้ามาจอดที่หน้าอบต.ค่ะเสร็จแล้วเดินเข้ามาถีบกระจกหน้าห้องผอ.กองคลังซึ่งอยู่ชั้นล่าง
แล้ว จนกระจกแตกกระจายและบาดขาตำรวจคนก่อเหตุจนเลือดออก แล้วบุกเข้าไปทำร้ายผู้อำนวยการกองคลังซึ่งเป็นภรรยาของตัวเอง ล็อกคอลากภรรยาออกมาทำร้ายต่อที่หน้าห้อง เจ้าหน้าที่เห็นเหตุการณ์พากันหนีกระเจิงเพราะรู้ว่าเป็นตำรวจ
ไม่รู้ว่ามีปืนด้วยหรือเปล่ากลัวจะก่อเหตุกราดยิงค่ะ
ใครก็ต้องกลัวเดี๋ยวจะกราดยิง
ค่ะ
หนีสิ จากนั้น
ภรรยาของเขาเนี่ยดิ้นหลุดแล้วก็วิ่งหนีขึ้นไปบนชั้น2ของอาคาร
ดาบตำรวจประวัติวิ่งตามขึ้นไปทำร้ายภรรยาซ้ำอีก
จนเจ้าหน้าที่ที่อยู่ชั้น2ต้องพากันปีนหน้าต่างหนีออกมาและแจ้งตำรวจค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชม ตำรวจ ก็เลยต้องจับตำรวจด้วยการเอาไม้งามขึ้นไปชั้น2ของสำนักงานอบต.นาฝาย พยายามจะเกลี้ยกล่อมดาบตำรวจประวัติประมาณกว่า1 ชั่วโมงแต่ไม่มีท่าสงบ ยิ่งกล่อมยิ่งเกลี้ยกล่อม ยิ่งกล่อมยิ่งตบตีภรรยาตัวเองจนบาดเจ็บ ผู้กำกับโรงพักเมืองชัยภูมิประเมินวิเคราะห์แล้วไม่มีปืน เป็นอาวุธร้ายแรงอื่นตัดสินใจนำกำลังเข้าชาร์จก่อนควบคุมตัวไว้ได้ ภรรยาเนี่ยหน้าตาบวมปวดแต่ก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลท่านผู้ชม จากนั้น นี่ภรรยาที่เห็นเมื่อสักครู่โอ้โห ยับเลย ทราบต่อมาจากภรรยาท่านเองซึ่งเป็นผู้ที่ถูกจับกุมและทำร้ายถูกจับตัวเป็นตัวประกันและทำร้าย ระบุว่าดาบตำรวจปรวัตรสามีเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวช
ได้รับการรักษาแล้วก็ต้องกินยานะคะอยู่ที่โรงพยาบาลชัยภูมิค่ะสาเหตุเป็นเพราะไม่ยอมกินยาคุ้มคลั่งบ่อยครั้งไม่ได้เสพยา
ไม่ได้เสพยาเสพติด
แต่เป็นจิตเวชค่ะ
เดี๋ยวนี้ นำเสนอก็เพราะมันเยอะขึ้น นี่ถ้ามีปืนล่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม หมายถึงไม่ได้เอาปืนในจุดเกิดเหตุ ต่อกัน